ของที่ระลึกนะครับให้กับสองท่านนะครับที่เป็นเกียรติในการกล่าวทักทายในวันนี้นะครับในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับนายสุนทรเกตนาคนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านที่จะให้เกียรติรับของที่ระลึกนะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรเจิดพฤทธิกิติครับเรียนเชิญครับ ถือว่าปีนี้ครับครบรอบ 45 ปี
ใช่แล้ว
นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับตลอดทั้งเส้นทางที่สมาชิกทุกคนนะครับเต็มที่นะครับสร้างความแข็งแกร่งความมั่นคงนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับอีกหนึ่งครั้งสำหรับผู้ที่ จะขึ้นรับของที่ระลึกนะครับเรียนเชิญนะครับท่านสุนทรเกตนาคนะครับรบกวนอีกหนึ่งรอบครับท่านครับ
เรียนเชิญด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านวสันต์บอกว่าโอ้ต่อไป50ปีต้องเข้านะคะ
โอ้โห
ครบรอบ50ปี อยู่กันแบบยาวๆค่ะ
ทุกย่างก้าวคือความสำเร็จนะครับเรามาสำเร็จร่วมกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเชิญมองกล้องตรงกลางนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งซีนในความประทับใจนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรเจิดพฤทธิกิติครับเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับวันนี้ท่านสลับเวลานะครับเดินทางมาร่วมยินดีนะครับกับพวกเราครอบครัวสหกรณ์ของพวกเรานะครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาตครับ
ทางเชิญทั้งสองท่านถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เดี๋ยวรบกวนทั้ง3ท่านมองกล้องตรงกลางได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งความน่าประทับใจด้วยนะคะเหมือนที่พี่เอกได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่เลยนะคะ
โอเคขอบพระคุณท่านครับนะครับปรบมือเป็นเกียรติให้กับทั้งสองท่านนะครับ ท่านสุนทรเกตนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยอาจารย์บรรเจิดพฤทธิกิติด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะท่านวสันต์อยู่กับเวทีอยู่บนเวทีกับพวกเราก่อนนะคะ ซึ่งสำหรับในช่วงต่อไปนี้ค่ะ
ครับผม
จะเป็นช่วงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ใช่แล้วนะครับแน่นอนครบรอบ 45 ปีในปีนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับทุกย่างก้าวด้วยความสำเร็จอย่างที่เน้นและย้ำไปนะครับ ภายใต้ความรับผิดชอบนะครับและความยิ่งใหญ่ครับและวันนี้ทั้งสมาชิกและก็คณะกรรมการให้เกียรติกับเรานะครับมาหลายท่านเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะโดยที่เริ่มต้นท่านแรกเลยนะคะทางเราขออนุญาตเรียนเชิญนะคะกับนายวสันต์ Mahingsa ประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนไทยฮอนด้าจำกัดค่ะ
ท่านอยู่กับเราในตอนนี้นะครับ ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญนายดุยสุขภูลทรัพย์ครับรองประธานกรรมการดำเนินการครับเรียนเชิญครับ ท่านที่สองครับเรียนเชิญนายวัชระเท้าเชียงครับเลขานุการครับเชิญครับ
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนายปรีชาสิงห์ใสเหรัญยิกค่ะ
เสียงปรบมือได้เลยนะครับ
ลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนางสาวราณีการะพิทักษ์กรรมการดำเนินการค่ะเรียนเชิญค่ะ
เย้ เป็นยังไงครับ คณะกรรมการของเราปรบมือต้อนรับทั้ง5ท่านอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการดำเนินการ
โอ้โห
ผู้ตรวจสอบกิจการและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับเป็นเกียรติด้านบนเวทีนะครับเพื่อร่วมพิธีเปิดและเป็นสักขีพยานบนเวทีนะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งสำหรับนะคะรูปแบบในพิธีเปิดของเราค่ะโดยที่นะคะท่านวสันต์จะเป็นผู้ถือสัญลักษณ์นะคะของพวกเราค่ะ
อ่าฮะ
รวมไปถึงนะคะ สำหรับท่านอื่นๆนะคะก็จะถือเป็นตัวอักษรของพวกเรานะคะคือเป็นตัว
ใช่ครับ
THC แล้วก็ U ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการดำเนินการผู้ตรวจสอบกิจการและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่นะครับในกิมมิคที่เราจะทำโลโก้ร่วมกันนะตอนนี้นะครับในระหว่างนี้ขอเชิญทุกท่านปรบมือยาวๆต้อนรับทุกท่านบนเวทีเลยครับ ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับกิมมิคของเราครับแน่นอนครับจะมี
ซึ่งปีนี้จะเป็นปี นี้
ตัวอักษร TSCU นะครับท่านผู้บริหารและก็พร้อมโลโก้นะครับท่านประธานของเราด้วยนะฮะจะทำการเสียบที่แท่นบริเวณด้านหน้าครับโดยเราจะเริ่มการนับเขาดาวพร้อมๆกันจาก 9 ถึง 1 จะมีเขาดาวขึ้นที่หน้าจอนะครับเมื่อตัวเลขเขาดาวเราพร้อมกันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและก็พร้อมเพรียงนะฮะเพื่อความยิ่งใหญ่ในปีนี้นะฮะ
ใช่แล้วเดี๋ยวรอสั
เดี๋ยวเรารอคณะกรรมการพร้อมสักครู่ครับวันนี้
ญญาณด้วยสักครู่นะคะ
ท่านเล่น prop ด้วยนะฮะท่านมีแว่นเติมความสดใสกับพวกเรานะครับ มีสีสันของความวิบวับด้วยวันนี้นะครับ พวกเราพร้อมไหมครับ ขอเสียงครอบครัวสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนไทยฮอนด้าจำกัดหน่อยเร็ว เตรียมตัวมองที่หน้าจอท่านผู้บริหารพร้อมเมื่อนับถึง1แล้วท่านจะเสียบตัวอักษรและโลโก้ที่แท่นพิธีเปิดนะครับเมื่อทุกคนพร้อมเราจะเริ่มเขาดาวเริ่มต้นที่ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เชิญครับ
8 7 3 2 และนี่คืองานฉลองครบรอบ 45 ปีสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนไทยฮอนด้าจำกั
เย้
ด
ยอดเยี่ยมมากๆครับ ขอท่านโบกไม้โบกมือไว้ก่อนเย้ เดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านยังยืนอยู่ที่เวทีนะครับบันทึกภาพทั้งหมด2ช็อตนี่คือช็อตที่1ครับ พร้อมกับโลโก้กิมมิค ขอเชิญทุกท่านมองกล้องตรงกลางเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ช่างภาพด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวช็อตต่อไปเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บโลโก้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ถ่ายภาพทุกท่านบนเวทีอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ถ่ายภาพกับแท่นกิมมิกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับตอนนี้เป็นช็อตที่2ครับช็อตนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการดำเนินการผู้ตรวจสอบกิจการและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับขยับมาด้านหน้านิดนึงครับ เราจะย่อคุกเข่าเล็กน้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณสักครู่เดียวนะครับ พอภาพนี้โอ้โหทุกท่านยืนด้วยความแบบ หนักแน่นเนาะความแบบ
ใช่แล้วค่ะ
ความยิ่งใหญ่แต่ขออนุญาตครับเราจะได้ภาพเฟรมอีกหนึ่งบรรยากาศด้วย
ถูกต้องซึ่งในรูปแบบนี้
นะเราจะได้เห็นหน้าทุกท่านอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวทุกท่านมองกล้องตรงกลางได้เลยนะคะมองกล้องที่ยกมือได้เลยค่ะ
ขออนุญาตมองกล้องตรงกลางครับ ขออนุญาตกดไลค์พร้อมกันกดไลค์ เย้
แล้วก็ทำท่าเย่ระดับไหล่ค่ะทำท่าเย่ระดับไหล่นะคะทุกคนพร้อมนะคะ1 2 3 เย
2 3 เย้กดไลค์ครับ ต่อมากำมือครับเราจะ
่ กำมือค่ะกำมือกำมือค่ะ
สู้ไปด้วยกันครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้
โอเคค่ะ
1 2 3เย
เย้
้ เดี๋ยวเรารอเช็คภาพสักนิดหนึ่งครับ นี่คือภาพความสุขและความยิ่งใหญ่นะครับกับการฉลองครบรอบ 45 ปีสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนไทยฮอนด้าจำกัดครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณด้วยทุกท่านเลยนะคะสำหรับนะคะความสำเร็จของเราในครั้งนี้ค่ะต้องขอขอบคุณด้วยค่ะสำหรับ คณะกรรมการดำเนินการทั้งคณะเก่าและคณะใหม่ทุกท่านค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับพวกเราขอปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ